หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้พี่หนุ่มมาอยู่ที่ตลาดนัด กกท อยู่ที่กรุงเทพนะตลาดนัด กกท อยู่แถวรามนะ ตลาดนี้เขาจะมีขายทุกวันนะครับ หยุด เขาจะหยุดตลาดทุกวันพุธนะเดี๋ยวพี่หนุ่มมีร้านเด็ดมานำเสนอนะ เป็นร้าน ผัดเส้นจันทร์นะร้านนี้นะเขาบอกว่าขายดีมากนะ เป็นสูตรเด็ด ทางเมืองจันทร์เลยนะ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะเข้าไป ให้ดูวิธีการทำและวิธีการขายนะ ตอนนี้ลูกค้าแน่นร้านเลยนะ นี่หน้าร้านไกลๆนะมองไปจากไกลๆนะลูกค้าแน่นร้านเลยไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูในร้านกันนะครับ ว่า เขาใช้เส้นวันละกี่โลเป็นผัดแบบไหนแล้วก็มีอะไรมั่งนะ ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปเลยนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านเส้นจันทร์ผัดปูนะ ผัดปูกับกุ้งนะครับ นี่ปูกุ้งไก่ปูกรอบนะวิคนเต็มร้านเลยไปเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการทำในร้านกันนะ วิธีการทำวิธีการขายนะครับ
จ้ะขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวทักทายแม่ค้าสวัสดีแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็นเส้นจันทร์เหรอ
ใช่จ้าเส้นจันทร์จากของดีเมืองจันทบุรีค่ะ
ของดีเมืองจันทบุรี
ใช่ค่ะหาทานยากแล้วค่ะ สมัยนี้
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก แบบนี้เท่าไหร่อะครับ
ใช่ค่ะ กล่องละ50 บาทจ้ะ
กล่องละ50 บาท นี่ด้านหลังก็ผัดกันแบบสดๆเลยนะครับ นี่ลูกค้าเยอะมากนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการขาย
ลูกค้าได้
สักครู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการผัดเส้นจันทร์อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้มันคล้ายๆผัดไทยไหม
คล้ายๆผัดไทยจ้ะแต่รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่เหมือนผัดไทยโบราณนะจ๊ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ลูกค้าเอากุ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกระทะต่อไปค่ะ
นี่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วนะ
ใช่จ้ะ
นี่เดี๋ยวเราไปด้านหลังไปดูกันใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้หน้าร้านไม่ทันแล้วนะครับ ลูกค้าเยอะ
กุ้งอย่างเดียวนะจ๊ะได้ค่ะ
อันนี้ลูกค้าเลือกกุ้งอย่างเดียว
นี่ทุกคนดูสังเกตเส้นจันทร์นะจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ นี่
ถ้ารวมกันกุ้งปูจะ60นะ แล้วถ้าปูอย่างเดียวอะครับ
ปูอย่างเดียวก็50จ้า
50นะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเอาสองอย่างดีกว่านะคุ้มกว่าเนาะ
ใช่จ้ะได้ทานทั้งสองอย่างเลย ได้ทานทั้งกุ้งและปูเลย50 บาทจ้ะลูกค้า จ้าขอบคุณนะคะ ได้แล้วค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ทางร้านลูกค้ามาต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะตอนนี้
ผัดเส้นจานร้อนๆเลยค่ะ
ยังไม่วุ้นนะครับ ธรรมดาได้ งานประจำมา7 ปี
ใช่
แล้วเพิ่งขายอันนี้
3 เดือนเองค่ะ
ปังเลยเนาะ
ค่ะ ถามว่าปังไหมปังเลย อ๋อ
มาช่วงคนเยอะ
นี่ไม่ทันแล้วถึงกับต้องลงมือผัดเองแล้ว
ใช่เพราะว่าตลาดก็หยุดวันพุธไม่เหมือนกันนะคะใช่แล้วเขาก็จะมาเยอะวันพฤหัสแทน อ๋อ บอกหนูก็ได้หนูส่งให้ 50 บาทค่ะ ยังได้เขียนหน่อยเยอะปะ ไป60นะคะ เอ้า ขอโทษค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะ ได้จ้า เส้นจะไม่เหมือนผัดไทยนะคะพี่มันจะเหนียวนุ่ม
อ๋อเส้นไม่เหมือนผัดไทย
ใช่ค่ะไม่เหมือนกันเส้นมันจะเหนียวนุ่ม
มีกุ้งกับปูเนาะ
มีกุ้งกับปูจ้ะปกติจะมีไก่ด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา
ไม่ทันเตรียมของไม่ทัน
ใช่ค่ะ
โอ้กล่องหนึ่งเขาให้กุ้งจุกมากนะครับทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
ขายที่ตลาดกกต.
กกทค่ะ
อันนี้ขายที่นี่ตลอดไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ตลอดค่ะรับประจำค่ะเพิ่งได้รับประจำ
ล็อกประจำตรงนี้เลยเนาะ
ใช่จ้ะ
อ๋อก็จะแยก
แยกผักสดค่ะ
ผักสดให้เลย
ใช่ถ้าทานกับผักสดจะอร่อยกว่าเพราะว่ามันจะไม่เหมือนผัดไทยโบราณ
อ๋อ
ใช่ค่ะลูกค้าตะเกียบกี่คู่ดีจ๊ะ คู่เดียวนะจ๊ะ50 บาทค่ะ ทอน50 บาทขอบคุณค่ะ
อันนี้มีราคาเดียวนะ50 บาทนะ
ถ้ารวมกัน2อย่างจะเป็น60
อ๋อถ้า2อย่าง60 บาทนี่บวกเพิ่มแค่10 บาทเอง
ซื้อผักเมียป่ะเนี่ยพี่วันนี้ เอาวันนี้ทานเอง
นี่ อันนี้ลูกค้าประจำ
ค่ะ
สแกนนะครับ
ได้ค่ะพี่ปกติเขาชอบซื้อไปฝากแฟนเขา
อ๋อวันนี้ทานเอง
ค่ะ
แม่บ้านจะรู้ไหมเนี่ยแอบกินคนเดียว
ประมาณ5 โมงเริ่มตั้งร้านครับพี่
ของพี่แกอร่อยเข้มข้น
อ๋อของแกอร่อยนี่
อร่อย
confirm อร่อยไหม
5 โมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ นี่ confirm จากลูกค้าเลย
อร่อยเข้มข้น
ใช่ครับ แรง
ดูแต่สีก็รู้แล้วว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอน
ให้ไวอยู่
ค่ะจะเผ็ดนิดเดียวค่ะเห็นอย่างนี้ไม่เผ็ดมากนะคะเผ็ดนิดเดียว
เผ็ดนิดเดียวนะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งผมจะทำน้ำซอสแบบเผ็ดๆอยู่
จ้าขอบคุณมากค่ะลูกค้า
ใช่ครับเพราะวันพุธตลาดมันหยุดไปแล้วเหมือนลูกค้าเขาอั้นนะพี่
เรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณนะคะ ลูกค้าทานอะไรจ๊ะ
ของพี่เอาใส่ผักเลย
ใส่ผักข้างล่างนะจ๊ะได้จ้ะ
ไว้ข้างล่างใช่ สองอย่าง
ค่ะผสมกันเนาะ
จ้ะ
ผสมกัน60นะจ๊ะลูกค้า
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ
วันพฤหัสนะพี่จะเยอะเลย
ไว้เขียวเขียว
เอาเขียวๆเนาะได้จ้ะจัดให้ตามคำบอก
เพราะประมาณตั้งแต่
แม่ค้าใจดี
แม่ค้าใจดีอีกต่างหาก
6 โมงครึ่งไปอะพี่
ใช่ค่ะ ขอให้ลูกค้าบอกเลยว่าอยากได้แบบไหน
ถ้า6 โมงก็มาแล้วส่วนมากแต่วันพฤหัสแต่ส่วนมากลูกค้าจะมารอเลยครับ
เยอะไปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
มีเยอะไปอีก
ไม่เยอะหรอกพี่
กินคนเดียวไม่หมดเลยเสียดาย
มันปล่อยไปแล้ว
มันปล่อยไปแล้ว
ไม่เยอะ
แบบต้องจำใจกินหมดอ่ะแม่ค้าให้เยอะมาก
ของอร่อยยังไงก็หมดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ได้ครับ วันธรรมดาจะดีกว่าเสาร์อาทิตย์
อันนี้ของดีเมืองจันทร์เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะของดีเมืองจันทบุรีค่ะ
เพราะแถวนี้ตลาดเสาร์อาทิตย์คนมันจะเยอะครับมันมีหลายที่
จะเป็นสูตรจากทางคุณยายค่ะ
อ๋อคุณยายเป็นคนจันทร์เหรอ
ใช่มันมีตลาดเทพลีลาด้วยตลาดนัด
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่สูตรจากคุณยายเลย
ใช่จ้ะ
คนมันก็เลยทยอยไปทางนู้นหน่อย
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่60 บาทจ้ะกล่องละ 50จ้ะลูกค้า
แต่ของผมก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมพี่แล้วแต่ร้าน
ถ้าผสมกัน2อย่าง60ค่ะ
แต่แค่มันจะหมดช้าหมดไวแค่นั้นเองพี่
ขอบคุณนะคะทานให้อร่อยจ้า
อันนี้ก็อยู่ประมาณ กิโล
รับอะไรดีครับ
23 24 โลเส้น
กุ้งนะจ๊ะได้ค่ะ กี่บาทคะ50 บาทจ้ะลูกค้า
เส้นก็จะผัดกันสดๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะอยากให้ทานแบบว่าร้อนๆมันถึงจะอร่อยกว่า
อืม
บางทีลูกค้าเข้ามาบางคนรอนานบอกพี่ทำกระทะใหญ่เถอะเลยบอกอยากให้ลูกค้าทานร้อนๆผัดทีละน้อย
อ๋อ มันจะได้กินแบบสดใหม่ทุกกล่อง
ๆใช่ค่ะสดใหม่ทุกกล่องเลยค่ะ วันนี้หนูไม่ทันปกติหนูจะใส่ผักไว้
เดี๋ยวมีหน้าร้านเดี๋ยวผม
ฮะ
ชวนไปหน้าร้านพี่
ปกติหนูจะใส่ผักสดไว้วันนี้หนูไม่ทัน
สุ
วัน
ได้แล้วค่ะ
วินทวงศ์ 52ครับ
นี้ไม่ทันจริงๆ
ใช่ค่ะ
เป็นซอยคนที่หนองจอก
ปูอีกหนึ่งกล่อง
ได้จ้ะอันนี้กุ้งหนึ่งกล่องมันจ้ะ ได้ค่ะ
ได้ผมจะเปิดขยายผมจะตรงนี้ผมจะทิ้งแฟนไว้แล้วผมจะไปอยู่ตรงนู้น
หมดอีกแล้วไม่ทันอีกแล้ว
ใกล้เร็วๆนี้พี่ร้านมันเสร็จแล้วเหลือเดี๋ยว
อันนี้ขายที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้มีที่เดียวมีพี่สาวค่ะอยู่ที่
อันนี้เป็นหน้าร้าน
แปดริ้วด้วยค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บ
อ๋อมีแปดริ้วด้วย
เป็นร้านอาหารมีหลายอย่าง
นึงนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งพี่คือทำรองรับหน้าร้าน อยู่หนองจอกครับ
นี่ แม่ค้าต้องมาลงมือเองแล้ว
ใช่ค่ะปกติหนูก็จะเป็นคนผัดนี่แหละ
อ๋อ <laughs> นี่
มันฉ่ำๆน่ากินเนาะพี่เนาะ
น่ากินน่ากินมาก
ถ้ายิ่งร้อนๆน่ะหนูจะยิ่งกะยากมากเลยว่าจะต้องใส่ขนาดไหน
ใช่ไหม <laughs> นี่ปูให้กันแบบจุกๆเลยโอ้โหชิ้นใหญ่มากให้3ชิ้นเลย
เมื่อกี้นี่ไว้
นี่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ50 บาทนะ
ตอนแรกหนูเปิดขายที่แรกขาย40 บาทเองพี่
เหรอ
ใช่แต่ว่ากุ้งขึ้นปูขึ้น ไม่เอาผักนะจ๊ะได้ค่ะ
ขอของขึ้นราคาเราก็
ใช่ค่ะ
อัปเดตขึ้นมาอีก10 บาท
ขอบคุณค่ะ
เอาผสมกันนะ
ผสมกันกล่องหนึ่งนะจ๊ะได้ค่ะ
เท่าไหร่
60 บาทจ้ะลูกค้าถ้าผสมกัน
ถ้าผสมกัน2อย่าง60 บาทเพิ่มแค่10 บาทเอง
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะได้ทานสองอย่าง
ได้กินกุ้งกับปูจุกๆเลย
รับอะไรดีจ๊ะ เอากุ้งนะจ๊ะได้ค่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
นี่ เนี่ยลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยนะทุกคน
ได้แล้วจ้า60 บาทค่ะขอบคุณนะคะ ลูกค้ากุ้งนะจ๊ะได้ค่ะ
รู้สึกว่าเมนูกุ้งจะขายดีมาก
ใช่ค่ะปกติกุ้งขายดีแต่ว่าทั้งสองอย่างหมด
หมด
ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่ค่ะทุกวัน
เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูแล้วตรงนี้ใครมาผัด
นี่ครับผมไปคนเดียวตรงนู้น
ผัดเองขายหน้าร้านเลย
แต่มีคนมาช่วยอีกคนนึงครับ ต้องหาคนมาช่วยพี่สองคนยังไม่ค่อยทันเลย
50 บาทจ้ะลูกค้าจ๋า
จะขยายแล้วแรกผมก็ใส่มารอบนึงมันไม่ทันทอดไม่มีคนช่วยทอด
นี่นะของดีจากเมืองจันทร์เลยนะเรามาขายที่
ไม่เอาผักนะจ๊ะได้ค่ะ ตลาดนัดกต
กกต. เลยนะครับตลาดนัดกกต.ตลาดนี้มีทุกวันเลยครับ
ขอบคุณนะคะ มีทุกวันหยุดวันพุธวันเดียวค่ะ วันพุธ
ออกจะทำเป็นสไตล์
ตลาดไม่ได้หยุดแต่
ตลาดจะปิด
อยู่ครอบครัว
เราหยุด
ตลาดจะปิดทุก
อ๋อตลาดปิดทุก
ประมาณนี้
วันพุธใช่จ้ะ
วันพุธอ๋อ
ปลูกผัก
กุ้งนะคะลูกค้า
ทำนู่นทำนี่ประมาณพวกนั้นเกี่ยวกับสวนส่วนใหญ่
ได้จ้ะ
เรียงตัวร้านอาหารสไตล์สวน
ผสมกันหรือกุ้ง กุ้งอย่างเดียวเนาะ หนูเห็นชี้สองอย่าง
นี่อันนี้ใช้เส้นเยอะไหมครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ3 โลครับ
23 กิโล
ได้แค่กุ้งหมด
อ๋อได้แค่กุ้งหมดแล้วทำไมเราไม่เพิ่มกุ้งอะครับ
ครับแต่ ไม่ทันพี่ทำกัน2
ไม่
คนครับ
อ๋อ2 คนแล้วไม่ทัน
เดี๋ยวกำลังจะเพิ่มเรื่อยๆอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กุ้งอย่างเดียว50จ้า เอาผสม ผสมเนาะ
นี่เป็นสูตรของคุณยายเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำซอสใช่ไหมครับปรุงรสไหนดู
ใช่ครับอันนี้เป็นน้ำซอสพี่
โอ้โหมาเป็นถังอย่างนี้เลย
วันละ2ถังครับ
วันละ2ถัง
ครับ
นะ2ถังเส้นกิโลนะพี่
ประมาณ23 ถึง 25ครับ
23 ถึง 25 โล
ครับแต่น้ำซอสจะเหลือ
2 ถัง อ๋อเหลือ
ได้แค่กุ้งหมดครับ น้ำซอสเหลือประมาณ
2ถัง 25 กิโล
วันหนึ่งอยู่ประมาณถังครึ่งเกือบ2ถังเหมือนกันพี่
อ๋อถังครึ่งเกือบ2ถัง
จะขายได้แค่กุ้งหมด
ขายแค่กุ้งหมด
กุ้งหมดปูหมด ครับ
กุ้งเอามาแค่ไหนแค่นั้นเองเหรอ
กุ้งประมาณ8 โลปู 4-5 โลครับประมาณนี้
อ๋อ
เดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนไปเรื่อย
คือ หมดแค่ไหนก็คือแค่นั้น
ๆใช่ครับ เพราะว่า
ถ้าอยากกินวันหลังค่อยมาใหม่
ปูมันต้องทอดกรอบก่อนมันใช้เวลาพี่
อ๋อ
เราจะต้องทอดกรอบจากบ้าน
อ๋อปูนี่ต้องไปทอดกรอบอีก
ใช่ครับทอดกรอบก่อนมา
อ๋อ
กุ้งทอดกรอบปูทอดกรอบ
อืม
ทานอะไรดีคะสั่งได้จ้า สั่งไปก่อนได้ค่ะเดี๋ยวกลับมาเอาได้จ้ะกล่องละ50จ้า
เดี๋ยว
ได้ค่ะ กระทะไหม้อย่าเปิดไฟแรง
เอาแล้ว
นี่ไปแล้วนะ ข้างหน้าถึงกับได้รอคิวกันแล้วนะ
พี่คะถ้าเป็นปูราคาเท่ากันไหมคะ ปูก็50 บาทเหมือนกันจ้ะแต่ถ้ารวมกัน2อย่างจะเป็น60ค่ะ
เอาเป็นปูกล่อง
ได้ค่ะแยกถุงนะคะลูกค้าได้จ้า
อันนี้คือผัดกันไม่ทันจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ กระทะต่อกระทะ
<laughs> ว่าแล้วทำไมลูกค้าบอกให้ผัดกระทะใหญ่ๆ <laughs> ผัดใหญ่ๆก็จะไม่ได้ความร้อนอย่างนี้เนาะไม่ได้สดไม่ได้ใหม่แบบนี้
ใช่ค่ะ ถ้าวันไหนลมแรงๆหน่อยก็เดี๋ยวก็เส้นก็แห้งไวมันก็จะไม่อร่อย
ได้ครับ
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่ออางครับ
อ่านะ
ผมขอเดี๋ยวผมล้างกระทะนี้แป๊บนึง
พี่ผมคิดว่าขายเป็นวัน30
ได้ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมเปิด
โอเคได้พี่
ถ้าหนูเพิ่ม30 โลหนูก็คิดว่าน่าจะหมดอยู่เหมือนกันพี่
หมดไหม
หมดพี่30 โล
อันนี้ขายมานานหรือยังอะครับ
ขายมาได้3 เดือนเลยค่ะ
3 เดือน
ใช่ค่ะหนูเริ่มมาประมาณพฤศจิกาค่ะประมาณกลางเดือนพฤศจิกา
นี่ อ๋อ เพิ่งขายได้3 เดือน
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนเลย
ก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทค่ะ
อ๋อทำงานบริษัทสาวออฟฟิศ
ใช่ค่ะ สายออฟฟิศ
นี่เป็นสาวออฟฟิศนะ
พอดีช่วยแม่แฟนทำค่ะ
อ๋อ เพิ่งจะมาจริงจังเมื่อ3 เดือนนี้
ใช่ค่ะพี่สาวขายอยู่ก่อนแล้วเลย เริ่มจับทางใหม่เพราะว่าโควิดมาก็เลยเริ่มหาจับทางใหม่ดีกว่า
อ๋อ คิดว่าโอเคไหมครับ
คิดว่าโอเคไหมก็โอเคนะคะผลตอบรับจากลูกค้าใช่ค่ะ
โอเคเนาะ ดีเนาะ
ค่ะ ลูกค้าบอกว่าอร่อยเราก็ยิ้มแล้วค่ะพี่
นี่แค่เพียงขอแค่คำว่าอร่อยนี่ก็คือได้รอยยิ้มจากแม่ค้าแล้วนะ
ใช่ จ้ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทานอะไรจ๊ะ
กล้องก่อนกดกล้องก่อน
กุ้งนะคะได้จ้า
เดี๋ยวรอพี่อาร์มสวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับแล้วก็ทำต่อ
สวัสดีครับก็ค่อยดี
สวัสดีนิดหนึ่ง สวัสดีครับก้มหน้าทำปกติก่อนครับธรรมดาได้นะ
นี่
พี่อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะลงเส้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่อาร์มใช้เส้นมาประมาณกี่โลครับ
ประมาณ 30 โลครับ
โอ้โห30 กิโลเลยนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน น้ำซอสกี่ถังนะ
2 ถังครับ
2 ถังเลยนะ
น้ำซอสหมดไปแล้วถังมึงมั้งรู้สึก
<laughs> เหรอ
ได้แล้วจ้ะลูกค้าขอบคุณนะคะ
นี่
ได้จ้าเดี๋ยวลูกค้ารอกระทะต่อไปนะจ๊ะ
นะ ถ้าใครมา ตลาดกกตนะฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นร้าน ร้านอะไรนะพี่
ร้านผัดเส้นจันทร์ค่ะ
ผัดเส้นจันทร์นะครับ
ค่ะของดีเมืองจันทบุรีค่ะ
ของดีเมืองจันทร์แต่ตอนนี้มาอยู่ในกรุงเทพแล้ว
ใช่จ้ะ
นี่นะฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับถ้าใครมานะ
จ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่
ที่ลงไปนี่คือเส้นอะไรครับ
เป็นเส้นจันทร์ครับเป็นเส้น
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า
ไม่มีขายนะ แล้วถ้าอยากได้ต้องทำไง
ได้จ้ะ